สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถเด็กนะฮะช่วงนี้ในช่วงวันเด็กนะครับแล้วก็ใกล้จะปิดเทอมอีกสักสองเดือนนะฮะ เผื่อบางคนอยากจะ เลือกหา รถดีๆให้กับลูกๆหลานๆ นะครับ จริงๆรถเด็กเรามีหลายแบบ แต่วันนี้เราก็ เอามาตามขนาด นะครับของ ล้อที่เหมาะกับเด็ก นะครับ จริงๆรถเด็กเนี่ยมันจะมีเริ่มที่จะที่ สิบสอง นิ้วเลย นะครับสิบสอง นิ้วแต่คันนี้ไม่ใช่สิบสองนิ้ว คันนี้ จะเป็นสิบสี่นิ้ว นะครับสีชมพูเห็นไหมฮะ สำหรับใครที่มีลูกเล็กเนี่ย ผมว่าคุณไม่จำเป็นที่จะซื้อที่สิบสองนิ้ว นะครับ ผมว่าให้คุณเริ่มซื้อที่ เนี่ยนะครับสีชมพูเนี่ย คือสิบสี่นิ้ว นะครับเพราะเด็กเล็กก็ยัง พอที่จะขี่ได้ นะครับ คือเด็กก็โตเร็ว นะครับจะได้ไม่ต้อง ซื้อหลายๆคัน นะฮะ ผมว่ามีประสบการณ์ว่าผมมีลูกสองคนละ ตอนแรกเราก็ซื้อสิบสองนิ้ว แป๊บเดียวผมก็ต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นสิบสี่นิ้ว แล้วไล่เป็นสิบหก ยี่สิบ ครับ หรือสิบสี่ไปเลย นะฮะ นี่ครับสิบสี่นิ้ว ไอ้ล้อเป็นโฟม นะครับ ของ แอล เอ Bicycle นะฮะรุ่น Hello Kitty นะครับล้อเป็นโฟมก็รถมันก็เบาๆอะครับและราคาไม่แพง ไม่ต้องเติม นะครับสีชมพูทั้งคัน นะครับมีลาย Hello Kitty กับ Ben เท็น ลองชมใกล้ๆกัน ครับ Kitty ทั้งคันเลย ชมพูแหววมากคันนี้ นะครับ ลูกสาวผมเห็นตอนแรกอยากได้เลยคันนี้ ผมบอกโอ้หนูรถหนูต้องกี่คันแล้ว นะครับข้ามมาเป็นสิบหกนิ้ว นะครับ Hello Kitty เหมือนกัน นะครับลิขสิทธิ์แท้เลย นะครับ เนี่ยน้องๆ ผู้หญิงนะครับ ชอบเลย มีล้อประคองนะครับ Hello Kitty นะครับตะกร้านะครับใส่ตุ๊กตา ลูกหมาตัวเล็กๆนะฮะ อ่าเด็กผู้ชาย เบนเทนฮะเบนเทนมีโช้คอัพด้วย โช้คอัพนี่ปรับได้เด็กผู้ชายหลายคนเขาอยากจะ เขาแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะปรับนะ พ่อครับ คันนี้เป็นเบนเทนนะครับเห็นไหมครับ เบนเทนเนี่ยสิบหกนิ้วนะครับมีโช้คข้างหน้าด้วย นะฮะเด็กผู้ชายนะ ก็ ขี่แบบปรับได้นะครับโช้คหลังเนี่ยปรับได้หมุนเนี้ย ปรับนุ่มปรับแข็งนะครับ speed เดียวมีกันโคลนเลยแบบลุยๆหน่อย ลูกกับผู้ชายนะครับมันก็ต้องสไตล์อย่างเงี้ย ครับ แล้วก็นี่ยี่สิบนิ้วนะครับหมีภู หมีภูทั้งคันเลยเด็กในเด็กโตหน่อยยี่สิบนิ้ว นะฮะ มี มีเบาะหลัง นะครับ อ่าพาดูพาดูรอบๆไหนครับ อันนี้หมีภูนะ ดูนะครับ ดูรอบๆนะ อันนี้เบนเทน อ่า ครับมีโช้คอัพ มีคิตตี้นะครับ ตี้ ดูด้านนี้นะครับคิตตี้ รถเด็ก น่ารักใช่ละ นี่อันนี้เด็กเล็กๆหน่อยนะครับ สองขวบสามขวบอันนี้ อ่า ยังไงขี่ ผมแนะนำนะครับหาหมวกกันน็อกสักใบนึง นะครับสำหรับเด็ก เผื่อไว้ติดเป็นนิสัยบางคนก็มีสนับแข้งสนับเข่านะครับสนับมือ นะฮะ ความสนุกจะได้อยู่บนความปลอดภัยนะครับ สำหรับลูกๆหลานๆที่ท่านรัก ครับ ก็มาเลือกชมได้ที่โกดังบางนาตราดกมยี่สิบ นะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ